สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินไปในต่างแดนกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาบินจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปที่สนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ตอนนี้เราก็บินไปถึงสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวตามคุณรตีไปชมบรรยากาศเลยนะคะว่าเมื่อเราไปถึงสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศสแล้ว เราไปถึงที่อาคารผู้โดยสารที่เท่าไหร่ แล้วบรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารฝั่งขาเข้า ที่อาคารผู้โดยสารที่คุณรตีไปถึงนี้เป็นยังไง หลังจากนั้นคุณรตีจะพาไปที่ไหนต่อ ตามไปชมเลยค่ะ การเดินทางในคราวนี้คุณรตีบินจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ตรงไปยังสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศส กับสายการบิน Air France ค่ะ ใช้เวลาในการบินประมาณ 12-13 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เครื่องบินบินไปถึงสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปจอดยังอาคารผู้โดยสารขาเข้า อาคารผู้โดยสารที่ 2 ค่ะ หลังจากเครื่องบินจอดนิ่งสงบเรียบร้อย ผู้โดยสารก็ทยอยลงจากเครื่องบินเดินเข้าไปในตัวอาคารผู้โดยสารที่ 2 นะคะ ส่วนพวกเราก็เดินตามป้ายที่เขาบอกว่าเป็นทางออกแล้วก็ไปรับกระเป๋า และก่อนที่ผู้โดยสารจะไปยังสายพานรับกระเป๋าหรือไปยังทางออก จะต้องผ่านตรวจคนเข้าเมืองหรือสแตมป์เข้าเมืองก่อนนะคะ รวมถึงผู้โดยสารที่บินมาถึงสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลแล้ว มีความประสงค์จะเปลี่ยนเครื่องหรือบินต่อไปยังสนามบินอื่นๆ ในประเทศต่างๆ ในกลุ่มยุโรปหรือในกลุ่มเชงเก้น ก็จะต้องผ่านการสแตมป์เข้าเมืองหรือตรวจคนเข้าเมืองก่อนเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นพวกเราที่บินมาจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย มายังสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศส หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเครื่อง จากสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศส ไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะคะ แต่เผอิญว่าเที่ยวบินของพวกเราจากสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศส ไปสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีในค่ำนี้ไม่มีเที่ยวบิน เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ พวกเราจะค้างแรมที่โรงแรมฮิลตันสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลนะคะ และก็หลังจากที่พวกเราผ่านการสแตมป์เข้าเมืองหรือตรวจคนเข้าเมืองเป็นที่เรียบร้อย พวกเราก็เดินมายังห้องโถงที่เป็นสายพานรับกระเป๋า แต่พวกเราไม่ได้รับกระเป๋าใบใหญ่นะคะ เพราะว่าเมื่อเราเช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋าที่ เคาน์เตอร์เช็คอินสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย แล้วก็จะไปรับกระเป๋าที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลพวกเราก็ไม่มีกระเป๋าใบใหญ่ให้รับค่ะ รอรับครั้งเดียวที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี เมื่อเราไปถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็มีแต่กระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่องหรือ hand luggage ติดตัวเดินออกมานะคะ แล้วก็จะหาทางไปหรือนั่งรถไฟหรือ shuttle train จากอาคารผู้โดยสารที่ 2 ไปยังอาคารผู้โดยสารที่ 3 หลังจากนั้นก็จะเดินไปยังโรงแรมฮิลตันสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศส ซึ่งพวกเราได้จองไว้แล้วจะพัก1คืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าถึงจะเดินทางต่อจากสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศส ไปยังสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีค่ะ ที่สนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศส เขาจะมีอาคารผู้โดยสารอยู่ทั้งหมด 3 อาคารค่ะ แล้วก็การเดินทางไปมาหรือเชื่อมต่อระหว่างอาคารนี้ไปอาคารนั้น เขาจะใช้รถไฟหรือเรียกว่า shuttle train นะคะ การเดินทางไปมาหรือเชื่อมต่ออาคารก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็จะมีป้ายเขียนบอกชัดเจนค่ะ อย่างเช่นผู้โดยสารที่มีความจำเป็นที่จะต้องค้างแรมหรือพักที่โรงแรมใกล้สนามบิน เขาก็เขียนบอกชัดเจนค่ะว่า อาคารผู้โดยสารเท่านี้ที่เท่านี้มีโรงแรมอะไรบ้างนะคะ ส่วนพวกเราในวันนี้ก็คือจะค้างแรมหรือจะค้างคืนที่โรงแรมฮิลตันสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลประเทศฝรั่งเศส พวกเราก็ดูตามป้ายเลยค่ะ นั่งรถไฟจากอาคารผู้โดยสารที่ 2 ไปยังอาคารผู้โดยสารที่ 3 หลังจากลงจากรถไฟหรือ shuttle train แล้ว พวกเราก็เดินต่อไปยังโรงแรมฮิลตันสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลเช็คอิน แล้วก็เตรียมพักค้างแรมที่นั่น 1 คืนนะคะ